นึกถึงภาพชายแดนไทยกัมพูชาที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอนได้ไหม นี่คือหัวใจของปัญหาที่นายกรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกูลกำลังเผชิญหน้ากับมันอย่างเต็มกำลังโดยพร้อมที่จะสนับสนุนกองทัพและตำรวจให้ปกป้องดินแดนของเราให้มั่นคงแข็งแกร่งและแม้แต่ยกเลิกข้อตกลงสำคัญอย่างบันทึกความเข้าใจ MOU ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หากมันไม่ช่วยอะไรประเทศชาติเลย แต่มาดูกันว่าความเคลื่อนไหวนี้จะนำไปสู่จุดไหนและทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุทินชาญวีรกูล ผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ประกาศจุดยืนของรัฐบาลอย่างชัดเจนในการจัดการกับสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งอาจมีปัญหาเรื่องการรุกรานหรือความขัดแย้งต่างๆเช่นการบุกรุกพื้นที่หรือการค้าที่ผิดกฎหมายเพื่อรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติไทยให้ปลอดภัยเขาเน้นย้ำว่าการสนับสนุนกองทัพและตำรวจนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะพวกเขาคือแนวป้องกันหลักที่ช่วยให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนรู้สึกปลอดภัยและป้องกันไม่ให้ปัญหาใหญ่ขึ้นเช่นการสูญ เสียดินแดนหรือความขัดแย้งทางทหารที่อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและชีวิตประจำวันของคนไทย นายอนุทินเปิดเผยว่าตนได้พูดคุยอย่างลึกซึ้งกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงผู้บัญชาการทหารทั้งสี่เหล่าทัพเพื่อวางแผนการดำเนินงานที่รัดกุมรัฐบาลพร้อมที่จะจัดสรรงบประมาณพิเศษเพื่อสนับสนุนภารกิจเหล่านี้ทันทีโดยไม่รอช้าซึ่งผู้บัญชาการทหารบกได้ให้คำมั่นสัญญาอย่างหนักแน่นว่าจะไม่ยอมเสียเปรียบในทุกสถานการณ์และจะปกป้องผลประโยชน์ของชาติไทยให้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการบุกรุกหรือการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนที่อาจมีปัญหาจากการค้าชายแดนหรือการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆแต่มาถึงจุดที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและน่าสนใจยิ่งขึ้นนั่นคือการพิจารณายกเลิกบันทึกความเข้าใจ MOU ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างไทยกับกัมพูชาเกี่ยวกับการจัดการชายแดนและความร่วมมือต่างๆเมื่อถูกถามถึงเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีอธิบายว่ามันเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลที่จะพิจารณาจากผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรโดยไม่ใช่การโยนภาระให้ประชาชนแต่เพียงผู้เดียวแต่ต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเพื่อสร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเช่นชุมชนชายแดนหรือผู้เช นิวชาญด้านความมั่นคงซึ่งจะช่วยให้การตัดสินใจนั้นครอบคลุมและเป็นธรรมมากขึ้น นายอนุทินย้ำอย่างหนักแน่นว่ารัฐบาลจะสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาผลการศึกษานั้นและคณะรัฐมนตรีพร้อมที่จะยกเลิก MOU หากพบว่ามันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศไทย เพราะรัฐบาลจะวางผลประโยชน์ของชาติเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเสมอเขาชี้ให้เห็นว่าพฤติกรรมของกัมพูชาที่ผ่านมาเช่นการกระทำที่อาจขัดต่อข้อตกลงหรือการสร้างความตึงเครียดไม่มีอะไรที่เราต้องให้ความเกรงใจหรือยอมทนอีกต่อไปรัฐบาลจะเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและยึดตามข้อสรุปของฝ่ายความมั่นคงทั้งสี่เหล่าทัพซึ่งจะรักษาจุดยืนในการเตรียมพร้อมรับมือจนกว่าภัยคุกคามจากประเทศเพื่อนบ้านจะหายไปอย่างแท้จริง และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป แต่จริงๆแล้วมันเป็นหัวใจสำคัญการยกเลิก MOU นี้อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศซึ่งบางคนอาจเห็นว่าเป็นการแสดงความแข็งกร้าวที่จำเป็นเพื่อปกป้องชาติแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันอาจทำให้ความสัมพันธ์ย่ำแย่ลงหรือส่งผลกระทบต่อการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนคุณคิดอย่างไร การยกเลิกข้อตกลงแบบนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดหรือไม่ หรือว่ามันอาจเปิดประตูให้เกิดความขัดแย้งใหม่ๆ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างและมาคุยกันว่าประเทศไทยควรเดินทางไปไอณทิศทางไหนเพื่อรักษาความมั่นคงชายแดนอย่างยั่งยืน